สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่สิบเก้าแล้วครับ ขึ้นสิบสามค่ำ เดือนเจ็ดครับผม มื้อได้พาออกมา เบิ่งหน้าครับ อ่าแม่กี้แม่กี้เพิ่นก็ ลกก้าสามหน้าครับหน้าวานครับ ออกบ่เสมอก็เพิ่นก็ได้สามเอาครับพี่น้อง ไปติดตามเมืองเล่าสิเฮ็ดลกก้าครับกาบ่มีน้ำครับ แล้วก็ค่อยลกค่อยเล็มหมดแล้วพี่น้อง ทำหน้าลำบากอยู่ครับ ลูกชาวนาภาคอีสานพี่น้อง ก็ต้องทำประมาณนี้ครับ ตักน้ำ
เดี๋ยวให้เข้ม
มาใส่ก้า
คือต่าง ต่างกัน
อืมตายก็บ่เอามันซุมันตาย
เข้มคือใส่ปุ๋ย
มีหนูมีหยังกัดกิน
มันก็ปุ๋ยเฮ้
นี่เบิดแล้วครับน้ำบ่มี ก็ได้ล้างตุ่มจากกาครับ
เฮ้ยหมูหมูเขา
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ของเขาได้คอยเฮ็ดครับ เฮ็ดมือละเล็กละน้อยเฮ็ดทุกมื้อทุกวัน เฮ็ดหลายก็เมื่อย คอยดึงออกได้เอ้ย
เราก็ได้กิน
เถินกันหนูก็กิน ต้นเขาต้นกล้าเข้าครับ สัตว์มันก็หากิน ธรรมชาติของสัตว์ครับ พอปะ
อ่าน
บกยังเกขึ้นไหม ประมาณนี้พี่น้อง
จังหมาจังลูกกา
ลงไปปักซ้ำ พี่น้องเอ้ยยายกี่เราก็ ใส่ความพยายาม คอยเฮ็ดเอา นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโร
ถามไอ้
บ้านตาเสน
ขานี่จะจบ
<laughs> เออหน้าตาเสน ยายกี่ยายคำพี่นี่แหละครับแสนโคตรนี่ครับ อ่าได้ออกมา สามหน้าครับสามหน้าวาน วานทีมันก็ออกห่างครับวานห่างปัดเกิดออกที่บางที่ หลายอย่างพี่น้อง มาดูแลหลายๆอย่างเนี่ย ต้นข่าต้นตะไคร้กำลังติดฝนครับ ติดฝนแล้วก็สิแตกหน่อขึ้นมา หญ้าก็หลายครับ ลูกหลานก็มาเกี่ยวเอาแต่ละมือ งัวให้ควาย ครับก็ประมาณนี้พี่น้องเลย
ตายนี้เขา
หนูครับหนูกัดกิน ธรรมศาสตร์ของสัตว์หากินครับผม หมาไฟแต่ลงมากวนโอ้หมาแล้วมันมาเห็ด หมาก็หากินพ่อหมาพี่น้องเอ้ย ทงน้ำทงน้ำหน้า <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามาชม ช่องของเสนแสนโคตร คุณแม่คำพี่แสนโคตรนี่แหละครับ ขอบคุณครับ